สวัสดีค่ะสำหรับชาวหนองคายแล้วนะคะเอ่อไม่มีช่วงเวลาไหนจะสำคัญเท่าสงกรานต์อีกแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเวลาเดียวจริง ๆ ในรอบปีที่จะได้มีโอกาสสรงน้ำหลวงพ่อพระใสพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ครับผม
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องราวของท่านกันค่ะ จากข้อมูลที่เราพยายามรวบรวมมานะคะ ทั้งตำนาน พุทธศิลป์แล้วก็เอ่อการเดินทางอันน่าทึ่ง แล้วก็ความผูกพันที่ท่านมีต่อผู้คนด้วยค่ะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ คือมันผสมผสานทั้งประวัติศาสตร์ ตำนาน แล้วก็พลังศรัทธาที่เอ่อแยกกันไม่ค่อยออกเลยนะครับ เราจะมาลองไล่เรียงกันดูนะครับว่า อะไรที่ทำให้หลวงพ่อพระใสมีความสำคัญมากขนาดนี้ ทั้งในแง่ศิลปะเอง แล้วก็ในฐานะที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวหนองคาย และก็เอ่อผู้ศรัทธาทั่วไปด้วยครับ
งั้นเราคงต้องเริ่มย้อนไปที่ตำนานการสร้างเลยใช่ไหมคะ เห็นว่าที่มาที่ไปนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยเกี่ยวข้องกับพระธิดาตั้งสามพระองค์ของกษัตริย์ล้านช้าง
ครับ ตามตำนานที่เล่าต่อๆกันมานะครับว่ามีพระธิดาสามพี่น้องเลยครับ บางตำนานก็เจาะจงว่าเป็นพระราชธิดาของพระชัยเชษฐาธิราชนะครับ ท่านได้สร้างพระพุทธรูปประจำพระองค์ขึ้นมา ก็คือพระสุข พระเสริม และก็พระใสเรียงตามลำดับ แต่ว่าเรื่องที่แบบว่าอัศจรรย์มากๆเนี่ยคือขั้นตอนการหล่อพระนี่แหละครับ
อ๋อ ที่เขาเล่ากันว่าหลอมทองเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ละลายใช่ไหมคะ แล้วก็มีเอ่อชีปะขาวมาช่วย
ถูกต้องครับ เล่ากันว่าหลอมทองกันอยู่ เจ็ด วันเต็มๆ ก็ยังไม่สำเร็จครับ จนวันที่ แปด เนี่ยก็มีชีปะขาว คือนักบวชที่นุ่งขาวห่มขาวที่เราเอ่อมักจะเจอในตำนานต่างๆ ซึ่งอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของความดีงาม หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทำนองนั้นนะครับ มาอาสาช่วย
ค่ะ
พอท่านผู้นี้ลงมือทำเท่านั้นแหละครับ ทองก็หลอมละลาย เทลงในเบ้าทั้งสามได้อย่างน่าอัศจรรย์มาก แล้วพอเสร็จชีปะขาวท่านนั้นก็หายตัวไปเลยครับ คือเรื่องทำนองนี้มักจะปรากฏในตำนานการสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับ เพื่อเน้นย้ำถึงความพิเศษแล้วก็ที่มาที่เอ่ออาจจะเหนือธรรมชาติหน่อยนะครับ
ค่ะ แล้วลักษณะทางพุทธศิลป์ขององค์หลวงพ่อพระใสเองล่ะคะ เห็นว่ามีความงดงามมาก
งดงามตามแบบฉบับศิลปะล้านช้างเลยครับ เป็นพระพุทธรูปประทับนั่งขัดสมาธิราบในปางมารวิชัย ซึ่งก็เป็นปางที่เอ่อพระพุทธเจ้าทรงเอาชนะพญามารนะครับ สื่อถึงชัยชนะเหนือหมู่มารแล้วก็กิเลสต่างๆ ตอนแรกๆเนี่ยเขาเชื่อกันว่าหล่อด้วยทองคำสีสุกเลยนะครับ แต่ว่าพอมีการตรวจสอบภายหลังเนี่ยก็พบว่าเป็นโลหะผสมทองแดงเป็นหลักมากกว่าครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ ขนาดหน้าตักก็จะกว้างประมาณ แปดสิบสาม เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยเจ็ด เซนติเมตร เพราะรัศมีที่เปลวเพลิงด้านบนเนี่ยสามารถถอดได้นะครับ แล้วก็ประดับพลอยด้วย ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์สำคัญอย่างหนึ่งของพระพุทธรูปล้านช้างที่สำคัญเลยครับ
จากล้านช้างท่านเดินทางมาถึงหนองคายได้ยังไงคะ ทราบมาว่าการเดินทางครั้งนั้นนี่ก็เอ่อมีเรื่องราวมีอุปสรรคเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ คือย้อนไปช่วงสมัยรัชกาลที่ สาม นะครับ หลังจากเหตุการณ์กบฏเจ้าอนุวงศ์เนี่ย ก็มีการอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญ สาม องค์นี้แหละครับ คือพระสุข พระเสริม แล้วก็พระใส มาจากเวียงจันทร์ หรือบางทีก็ว่าอาจจะซ่อนไว้ที่ภูเขาควายนะครับ เพื่อมายังหนองคาย โดยใช้วิธีล่องแพมาตามลำน้ำ
ค่ะ
แต่ว่าระหว่างทางครับ ในลำน้ำงุมเนี่ยเกิดพายุใหญ่ขึ้นมา ก็เลยทำให้แท่นพระของพระสุขเนี่ยจมลงไปก่อนเลยครับ บริเวณนั้นคนก็เลยเรียกกันว่าเวิร์นแท่นมาจนถึงทุกวันนี้
แค่เริ่มต้นก็มีอุปสรรคแล้วนะคะ แล้วองค์พระศุกร์ล่ะคะ เกิดอะไรขึ้น
พอแพล่องต่อมาจนถึงแม่น้ำโขงนะครับ บริเวณปากน้ำงุมพอดี ก็เจอพายุฝนฟ้าคะนองอย่างหนักอีก คราวนี้องค์พระสุขเองเลยครับ พลัดตกจมหายไปในน้ำตรงนั้นเลย บริเวณนั้นก็เลยได้ชื่อว่าเวิร์นสุขไปอีกแห่ง กลายเป็นตำนานที่เอ่อเล่าขานกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ หรืออาจจะรวมถึงอาถรรพ์ของแม่น้ำโขงไปด้วยนะครับ สุดท้ายก็เลยเหลือแค่พระเสริมกับพระใสที่อัญเชิญมาถึงหนองคายได้สำเร็จครับ
โห รอดมาได้สององค์นี้ก็นับว่าปาฏิหาริย์แล้วนะคะ แต่เหมือนจะมีเรื่องสำคัญอีกครั้งในสมัยรัชกาลที่สี่ใช่ไหมคะ ตอนที่จะอัญเชิญท่านไปกรุงเทพ
ใช่ครับ ในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยมีพระราชประสงค์จะอัญเชิญทั้งพระเสริมและพระใสไปประดิษฐานที่กรุงเทพ แต่พออัญเชิญหลวงพ่อพระใสขึ้นประดิษฐานบนเกวียน เพื่อเตรียมจะเคลื่อนย้ายออกจากวัดโพชัย ปรากฏว่าเกวียนกลับหักลงครับ แบบว่าไม่ทราบสาเหตุเลย พอเปลี่ยนเกวียนคันใหม่ ก็หักอีก เป็นอย่างนี้ซ้ำๆอยู่หลายครั้ง
โอ้โห เหมือนท่านแสดงปาฏิหาริย์แสดงเจตจำนงเลยนะคะว่าจะไม่ไปไหน
ครับ เป็นความเชื่อที่คนในท้องถิ่นเขายึดถือกันแบบนั้นเลยครับ สุดท้ายก็เลยต้องตัดสินใจอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยกลับไปประดิษฐานที่วัดโพชัยตามเดิม ส่วนพระเสริมเนี่ยก็ได้อัญเชิญไปกรุงเทพนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่วัดปทุมวนารามจนถึงปัจจุบัน เหตุการณ์นี้ก็ยิ่งตอกย้ำความเชื่อนะครับว่า หลวงพ่อพระไสยท่านทรงเลือกที่จะประดิษฐานอยู่คู่เมืองหนองคายจริง ๆ
แล้วตัววัดโพชัยเองล่ะคะ มีความเป็นมายังไงบ้างก่อนที่จะมาเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระไสยอย่างทุกวันนี้
วัดโพชัยเองก็มีประวัติยาวนานนะครับ เดิมทีชื่อวัดผีผิวครับผม
วัดผีผิว
ครับ เพราะตามประวัติเขาว่าเคยเป็นพื้นที่ป่าช้าหรือว่าที่เผาศพมาก่อน แล้วก็เคยเป็นวัดร้างไปด้วยซ้ำ ต่อมาก็ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้เป็นมงคลมากขึ้น แล้วก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้ายกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิด ราชวรวิหารในสมัยรัชกาลที่ เก้า ครับ ซึ่งคำว่าพระอารามหลวงก็คือวัดที่ได้รับพระบรมราชูปถัมภ์เป็นพิเศษนะครับ ก็เป็นการบ่งบอกถึงความสำคัญของวัดได้เป็นอย่างดีครับ
และแน่นอนที่สุดจุดเด่นสำคัญเลย คือประเพณีสงกรานต์ที่มีการอัญเชิญหลวงพ่อพระใส ลงมาให้ประชาชนได้สรงน้ำกัน
ถูกต้องเลยครับ อันนี้ถือเป็นไฮไลท์จริง ๆ เฉพาะวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปีนะครับ จะมีพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระใสออกจากพระอุโบสถ แล้วก็แห่ไปรอบเมืองเลยครับ เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสสรงน้ำขอพร เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็เป็นศูนย์รวมใจของผู้คนจริง ๆ ครับ
ค่ะ
มีเรื่องเล่ากันด้วยนะครับว่าช่วงที่ประกอบพิธีเนี่ยมักจะมีฝนโปรยปรายลงมาเสมอๆ เหมือนเป็นสิริมงคล แต่ว่าเอ่อด้วยองค์พระที่ค่อนข้างเก่าแก่ แล้วก็อาจจะมีความชำรุดไปตามกาลเวลานะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมา ทางวัดก็เลยได้สร้างองค์จำลองขึ้นมา เพื่อใช้ในพิธีแห่แทน เพื่อเป็นการถนอมองค์จริงไว้ให้ยั่งยืนสืบไปครับ
แล้วในมุมมองของนักประวัติศาสตร์อย่างสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ท่านมีความเห็นเกี่ยวกับพระพุทธรูปกลุ่มนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ
ครับ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ท่านทรงสันนิษฐานไว้นะครับว่า พระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ น่าจะเป็นพระพุทธรูปล้านช้างที่งดงามอย่างยิ่งเลย อาจจะสร้างขึ้นทางหัวเมืองตะวันออก หรืออาจจะสร้างในอาณาจักรล้านช้าง ด้วยฝีมือของช่างเหล่าพุงขาว ซึ่งก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่งในสมัยนั้นนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นมุมมองทางประวัติศาสตร์ศิลปะที่สำคัญครับผม
สรุปแล้วนะคะเรื่องราวนะคะรวของหลวงพ่อพระใสตั้งแต่ตำนานการสร้างที่เอ่อศักดิ์สิทธิ์มากๆ การเดินทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรคปาฏิหาริย์ต่างๆ จนมาประดิษฐานอย่างมั่นคงที่วัดโพชัย แล้วก็กลายเป็นหัวใจสำคัญของประเพณีสงกรานต์ในหนองคาย ทั้งหมดนี้ล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ ระหว่างองค์พระกับชุมชน
ใช่เลยครับ เป็นทั้งมรดกทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่า และก็ยังเป็นที่พึ่งทางใจให้กับผู้คนจำนวนมาก ซึ่งก็น่าสนใจนะครับว่าเอ่อนอกเหนือจากประวัติศาสตร์ ตำนานหรือปาฏิหาริย์ต่างๆ ที่บันทึกเอาไว้เนี่ย อะไรคือแก่นแท้จริง ๆ ที่ทำให้ความเคารพศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นหลวงพ่อพระใสเนี่ยสามารถหยั่งรากลึกแล้วก็ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นได้อย่างมั่นคง และก็ยาวนานในสังคมเราได้ขนาดนี้
อืม นั่นสินะคะ
นี่คงเป็นคำถามที่น่าจะทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับผม